คุณสมบัติของถุงนี้คือสามารถย่อยสลายภายใน45วันครับ แล้วสามารถใช้ซ้ำได้หลายครั้งครับ พอเก็บทางปาล์มเสร็จก็เราจะนำทางปาล์มนั้นนะมาเข้าเครื่องบดเครื่องบดนี้จะบดให้ทางปาล์มมันเป็นเส้นละเอียด สำหรับในการต้ม พอว่าเราบดทางปาล์มเสร็จก็เราก็ต้องเอาไปต้มอันนี้จะเป็นโรงต้ม เยื่อกระดาษครับจะมี2หม้อ หม้อขนาดความจุก็200ลิตรต้มได้ครั้งละ60กิโล วันหนึ่งต้มได้2ครั้งเพราะว่าการต้มแต่ละครั้งมันใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงครับ ก็เมื่อเราต้มเสร็จเราก็ต้องเอาเยื่อนั้นมาล้าง ก็จะมีบ่อล้างอันนี้จะเป็นบ่อล้างเหยื่อ แล้วเมื่อเราล้างเหยื่อเสร็จก็ เราก็ต้องนำเหยื่อที่ได้เนี่ยไปปั่นครับ ขั้นตอนที่4ก็คือนำมาขึ้นแป้งแล้วก็ เคลือบสารเพิ่มคุณสมบัติให้กระดาษใช้เวลาไม่นานขั้นตอนนี้การปั่นอยู่ปั่นรอบละประมาณ30นาที แต่ว่ารอบหนึ่งอันจะได้ประมาณ 20-30 แป้งต่อการปั่นครั้งละรอบ ครับก็สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับตามชื่อนี้ครับเพจปาล์มแพคเกจจิ้งครับ ในเพจ Facebook สามารถแชทมาถามได้ครับสำหรับราคาก็ เริ่มต้นตั้งแต่2.50 บาท ถึง7 บาทครับ